Siamrath สัปดาห์วิจารณ์สัปดาห์นี้นะคะ จะชวนคุณผู้ชมมองข้ามช็อตไปถึงการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หลังจากที่การเมืองในช่วงปลายปีนั้นค่อนข้างที่จะตึงเครียดและก็เขม็งเกลียวทีเดียวนะคะ ปีหน้านั้นนะคะจะต้องเผชิญกับอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราชวนคุณเสรีสุวรรณภานนท์อดีตสมาชิกวุฒิสภาค่ะมาร่วมวิเคราะห์กันค่ะ เพื่อที่จะได้เห็นทิศทางนะคะว่าในปีหน้าจะเป็นอย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะคุณเสรีคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขออนุญาตเรียกพี่เสรีแล้วกันนะคะ
ครับครับกันเองครับเหมือนเก่าครับ
ปีหน้าจะเป็นยังไงบ้างคะ การเมืองไทยจะเปลี่ยนโฉมไปอย่างไร รัฐบาลจะไปถึงตรงนั้นหรือเปล่านะคะ เป็นอย่างไรในมุมมองของคุณเสรีคะ
ก็สำคัญก็คือเรื่องเสถียรภาพรัฐบาล นะครับเพราะว่าการเมืองเนี่ยมันมันจะเดินติดขัดหรือไม่เนี่ยนะครับหรือจะราบรื่นหรือไม่เนี่ย ก็อยู่ที่ รัฐบาลมีเสถียรภาพทางการเมืองมากน้อยแค่ไหน นะครับว่าเสถียรภาพของรัฐบาลเนี่ย ก็จะขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับผลงานของรัฐบาลเอง สามารถที่จะทำตามนโยบายที่หาเสียงมาหรือว่าทำ นโยบายอะไรที่เป็นประโยชน์แก้ปัญหาให้กับประชาชนพี่น้องได้มากน้อยแค่ไหน นะครับเรื่องปากท้องเป็นเรื่องสำคัญ นะครับทุกๆรัฐบาลนะทุกๆสถานการณ์ทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย นะเพราะชาวบ้านก็จะจะเปรียบเทียบ นะจะเปรียบเทียบว่า ในการดำรงชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย การที่มีคนมา รัฐบาลมาบริหารประเทศเนี่ย จะเทียบดูว่าอ้าวรัฐบาลปัจจุบันกับรัฐบาลก่อน นะฮะกับรัฐบาลที่ผ่านมานะการใช้ชีวิตของประชาชนเนี่ยจะจะอยู่ดีมีสุขอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นตัววัดอีกตัวหนึ่ง นะหลังจากที่รัฐบาลก่อนมาจาก ลุงตู่เนี่ยนะครับ ตั้งแต่รัฐประหารมาแล้วก็มามีการเลือกตั้งมา ตั้งรัฐบาลมาประชาชนชาวบ้านก็วิพากษ์วิจารณ์เสียเสียหายหายนะฮะอยู่กันมาสิบปี ด้วยความวิพากษ์วิจารณ์ ถ้อยคำที่รุนแรง มี ความเกลียดชัง ลุงตู่นะและรัฐบาลที่ผ่านมา พอมาได้รัฐบาลมาจากประชาธิปไตยมาจากเลือกตั้งพอมันเกิดข้อเปรียบเทียบขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าสิ่งที่ลุงตู่ทำมานั้นเป็นเรื่องดีกว่ารัฐบาลปัจจุบัน นะประชาชนก็มีความรู้สึกดีกว่าอีกเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้รัฐบาลต้องแก้ปัญหาไอ้สิ่งเหล่านี้ให้ได้ นะถ้าหากว่าผลงานที่ออกมายังไม่ประทับใจพี่น้องประชาชน ผลงานที่ออกมายังถูกเปรียบเทียบ กลายเป็นไปไปมาๆแล้วเนี่ยรัฐบาลที่มาจากรัฐประหารเนี่ยนะครับดีกว่ารัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยหรือมาจากการเลือกตั้งเนี่ย นะฮะประชาชนก็จะเสื่อมศรัทธา นะครับแล้วก็จะเกิดความรู้สึก ว่าเอ๊ะอย่างนั้นลุงตู่ดีกว่าอ่าจะกลายเป็นอย่างนั้นไปและรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยนะอยู่ในอำนาจ นะครับจึงต้องแก้ปัญหาในเรื่องเหล่านี้ให้ได้ นะครับอันนี้อันนี้ก็คือเป็นประเด็นสำคัญอันนี้ปัญหาเกี่ยวกับพี่น้องประชาชน ส่วนปัญหาในทางการเมืองเองเสถียรภาพของรัฐบาลจะอยู่ได้ไม่ได้เนี่ย ต้องดูว่าต้องต้องต้องรู้ว่ารัฐบาลปัจจุบันเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ไม่แข็งแรง เพราะว่าความเป็นรัฐบาลเกิดมาจากพรรคการเมืองหลายพรรค ใช่ไหมฮะพอพรรคการเมืองมีหลายพรรคเข้าเนี่ย ก็ต้องเอาอกเอาใจกันนะครับต้องรักษาผลประโยชน์ร่วมกัน นะจะต้องจัดสรรอำนาจให้สามารถอยู่ร่วมกันได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ารัฐบาล ปรองดองกันโดยพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยนะครับไม่ขัดแย้งกัน รัฐบาลอยู่ได้ นะครับไม่ว่าการเมืองจะเป็นอย่างไรก็ตามเนี่ยมันอยู่ที่เสียงในสภา นะสนับสนุน นะครับถ้าหากว่าเสียงในสภารัฐบาลเองอยู่กันอย่างมั่นคงเกินเสียงสสที่รวมพรรคการเมืองได้เกินกว่าสองร้อยห้าสิบก็ยังจะพอกันอยู่กันได้ นะครับแต่อย่างที่บอกแล้วว่าอยู่กันแบบนี้มันอยู่กันแบบหลวมๆมันไม่ได้อยู่กันแบบมั่นคง นะครับอันนี้ก็เป็นเสถียรภาพรัฐบาล นะครับแต่สิ่งสำคัญเนี่ยนะครับนอกจากผลงานรัฐบาล นอกจากการอยู่ร่วมกันของพรรคการเมือง สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือรัฐบาลอยู่ได้ไม่ได้เนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่เงื่อนไข ที่มีคนส่งเรื่องแล้วก็ร้องเรียนไปยังองค์กรอิสระต่างๆนี่ อันนี้อันนี้คือที่ผ่านมาเป็นตัวแปรสำคัญเลย ในในทางการเมืองบ้านเราเนี่ยนะครับ คุณจินจะเห็นเลยว่า นายกเนี่ย เห็นไหมนายกท่านที่แล้วเห็นไหมฮะ คุณเศรษฐาเนี่ย ทั้งที่ดูแล้วไม่น่าจะเกิดเรื่องเกิดราวอะไรได้เลย ทั้งที่ตัวเองมีอำนาจความเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำประเทศนะมีอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดิน สามารถจะตั้งรัฐมนตรีได้ นะกลับกลายเป็นมาว่าพอตั้งคุณพิชิตไปแล้ว นะศาลรัฐธรรมนูญไปบอกว่าขาดจริยธรรม นะซึ่งมันถ้าในส่วนตัวเองนะก็ก็ก็ต้องเรียนว่ามันประหลาดอ่ะ ใช่ไหมแล้วมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก นะครับเพราะว่า รัฐบาล รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยตัวนายกเอง นะหรือว่าแม้กระทั่งประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาว่ามีการครอบงำพรรคการเมือง นะโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะถูกยุบหรือไม่เพราะคุณทักษิณเนี่ยไปแสดงบทบาทนะแสดง ถึง อิทธิพลแสดงถึงอำนาจนะครับที่เข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงพรรคการเมือง อย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะโดนร้อง นะไปไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ นะครับถึงแม้ว่าอัยการจะจะจะบอกไปแล้วนะฮะ จะสั่งการไปแล้วว่าไม่ผิดอะไรก็ตาม แต่เรื่องนี้มันไม่จบมันต้องไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญ นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือปัญหาอีกนะฮะว่าองค์กรอิสระเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นปปช.เอง นะฮะต้องชี้มูลในเรื่อง จริยธรรมก็มีในเรื่องความผิดทางอาญาอะไรก็มีนะครับ กกต.เองมีคนร้องมาผ่านกระบวนการทางกกต.นะหรือว่าแม้กระทั่งจะไปยื่น อัยการนะถ้าอัยการไม่สั่ง นะฮะ ภายในเวลาที่รัฐธรรมนูญกำหนดนะครับก็ก็สามารถไปร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญได้เองอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเงื่อนไขเหล่านี้ครับ ในปีหน้าเนี่ยนะครับ เชื่อได้ว่ามันก็จะวนเวียนอยู่กับไอ้ปัญหาเหล่านี้ นะครับแต่ทางการเมืองบ้านเราเองเนี่ยบางทีพอมันมีกระแสอะไรเกิดขึ้นมามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาคุณจินจะเห็นนะ ว่าบางทีมันถาโถมไปทาง ไปทางฝ่ายการเมือง แต่ตอนนี้การเมืองมีตัวช่วย นะฮะตัวช่วยจากไอ้ประเด็นปัญหา ที่ถูกหยิบยกขึ้นมาในสถานการณ์บ้านเมืองทำให้ประชาชนเนี่ยสนใจ นะฮะ กบข่าวกบประเด็นนะ ของคุณทักษิณที่ไปนอนโรงพยาบาลชั้นสิบสี่มั่งอันนี้โดนกบนะ อ่าแล้วก็แล้วก็ไอ้ประเด็น อื่นๆอีกเนี่ยฮะหลายๆประเด็นอย่างที่ที่พูดถึงเนี่ยมันก็ไปโดนไอ้เรื่องราว เรื่องชาวบ้าน คดีจากพวกหิวแสงโดยเฉพาะมาจากบรรดาทนายความเนี่ยนะครับที่ ไปกระทำการแล้วถูกแจ้งความถูกดำเนินคดี อะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะมันก็กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่ประชาชนสนใจ นะฮะแล้วเมื่อประชาชนสนใจ ฝ่ายบรรดาสื่อมวลชนเอง นะก็ต้องนำเรื่องเหล่านี้ไปเผยแพร่ นะตามประเด็นให้ทัน นะตกข่าวไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ประเด็นการเมือง สถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยนะครับ เรื่องสำคัญสำคัญหลายเรื่อง แม้ว่าอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญก็ตามเนี่ยนะครับมันก็จะถูกถูกบังไว้ ไม่ใช่ว่ามันจะจบนะแต่จะถูกบังไว้ด้วยปัญหาเหล่านี้นะครับและต่อไปในปีหน้าเนี่ยพอเรื่องคดีความเหล่านี้มัน มันซาซาไปแล้วนะฮะ อ่าก็จะเรื่องทางการเมืองเนี่ยมันก็จะถูกหยิบยกขึ้นมาแล้ว นะครับแล้วมันก็จะทำให้ เกิดปัญหาความวุ่นวายพอสมควร นะครับจากการผลของคดีผลของปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วเกิดจากฝ่ายการเมืองเองแต่ฝ่ายการเมืองเองคงทำอะไรมากไม่ได้ แม้ว่าฝ่ายค้านเองเนี่ยนะฮะ โดยมีพรรคประชาชนเนี่ย เป็นหลักเนี่ยนะฮะพรรคสีส้มเนี่ย นะจะจะมีการกำหนดไว้ว่าจะขอเปิดอภิปรายในสภา นะครับไม่ว่าจะ อภิปรายทั่วไปไม่ลงมติหรือไม่ไว้วางใจก็ตาม นะครับมันก็มันก็คงเป็นเพียงการแสดงอย่างหนึ่ง นะครับเพราะผมก็เชื่อว่าในทางการเมืองเองเนี่ยมันคุยกันทั้งนั้นน่ะ มันรู้กันมันเออมันตกลงกันได้ นะฮะมันถึงได้ไม่ จะสังเกตว่าไม่มีอะไรหวือหวาเลยระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลที่ผ่านมานะฮะเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คงได้ระดับหนึ่งนะครับแต่มันก็ยังไม่ถึงขนาดเอาเป็นเอาตายกัน นะเพราะว่ามันยังคุยรู้เรื่องแล้วก็ยังมีเวลาอยู่อีกสองปีเศษๆเนี่ยนะครับในการที่จะต้อง อยู่ร่วมกันแล้วก็โอกาสที่จะเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนสายเปลี่ยนข้างเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอด นะฮะมันมีความสัมพันธ์กันมาก่อนเก่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในทางการเมืองเอง มันก็คงจะยังไม่รุนแรง นะครับยังไม่รุนแรงนะ เว้นไว้แต่ว่าอย่างที่บอกแล้วว่าถ้าองค์กรอิสระหรือแม้กระทั่งรวมถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย จะวินิจฉัยแล้วเกิดมีการล้มกระดานอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ นะหรือว่า อาจจะเกิดจากสถานการณ์พรรคการเมืองอาจจะ ไม่ปรองดองกัน นะหรือแตกแยกกัน นะซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เพราะมีเรื่องที่ดิน ต่างๆนะที่ดินเขากระโดงที่ดินที่มัน มีมี มีการตรวจสอบกันเกิดขึ้นเนี่ยนะเนี่ยตรงนี้รัฐบาลฝ่ายหนึ่งก็ต้องทำหน้าที่อีกฝ่ายหนึ่งก็จะต้อง เอ่อเอาตัวรอดให้ได้นะถ้าหากว่ามันตกลงกันไม่ได้ขึ้นมาหรือ เกิดมีการตรวจสอบแล้วมีความผิดอะไรเกิดขึ้นรัฐบาลอาจจะต้อง ยุบสภาเกิดขึ้นนี่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้อีก นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะอยู่ที่สถานการณ์เหตุการณ์ทั้งหลายที่มันจะเกิดขึ้นนะนะแต่มันก็คงไม่สามารถจะกำหนดได้ว่ารัฐบาลอยู่ได้ไหม รัฐบาลอยู่ครบเวลาหรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเสรีก็มองว่าสถานการณ์น่ะที่ถึงแม้ตอนนี้นะคะที่เราคุยกันอยู่เนี่ยจะมีสถานการณ์ที่มันค่อนข้างจะตึงเครียดระหว่าง พรรคประชาชนกับตัวคุณทักษิณเองนะคะจากการไปหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.ที่อุดรธานีเนี่ยวันหนึ่งพวกเขาก็ยังจะสามารถที่จะมาจับมือกันได้หรือว่าถ้ามีปัจจัยอื่นๆอย่างเช่นหากเกิดการอ่ะเป็นว่าถ้าเกิดว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้นนะคะกับตัวนายกรัฐมนตรีแล้วเกิดการจัดสรรกันไม่ลงตัวระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลก็เป็นไปได้ที่พรรคประชาชนจะมีโอกาสเข้ามาร่วมรัฐบาลถูกไหมคะ
ครับมีผมเชื่อว่ามีโอกาสตลอดอะนะฮะเพราะว่า มันยังมีเยื่อใยกันอยู่เนี่ยใช่ไหม ทีแรกนี่พรรคประชาชนจะตั้งรัฐบาลตอนนั้นโอ้โห กอดกันแบบ <laughs> กอดกันกลมเลยอ่ะใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้มันก็ไม่ได้เป็นศัตรูถาวรเนี่ย ใช่ไหมฮะในทางการเมืองเองก็ไม่ได้เป็นศัตรูถาวรมีโอกาสเปลี่ยนข้างเปลี่ยนขั้วได้ นะฮะแต่การจะเปลี่ยนไปได้มันก็มีเงื่อนไขอื่นๆประกอบไปด้วยเหมือนกันอย่างเช่นว่า พรรคประชาชนเองยังยึดมั่นในการจะแก้ มาตราหนึ่งหนึ่งสองไหมใช่ไหมแต่ยังบอกว่าเอ้ยนโยบายเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยคือมันทำให้พรรคไม่โต นะครับแล้วก็จะเกิดแต่ปัญหากันอยู่ตลอดเวลา นะแต่ถ้าตัดเรื่องเหล่านี้ออกไปได้นะครับผมว่าจะเป็นพรรคการเมืองที่ประชาชนก็ ก็น่าจะสนับสนุนเยอะนะฮะแต่พอไปเกิดประเด็นเรื่องสถาบันเรื่องเอ่อที่เล่นการเมืองแบบเอ่อไม่ไม่ไม่ควรจะทำเนี่ยนะฮะไปทำแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่ออยากจะได้คะแนนเสียงได้ฐานเสียงอีกอีกด้านหนึ่งอีกมุมหนึ่งนะจากเยาวชนอะไรต่างๆหรือคนใหม่ๆที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งเนี่ย มันก็มันก็เลยทำให้ต้องสร้างประเด็นอะไรขึ้นมานะและประเด็นที่ทำร้ายตัวเองเนี่ยนะฮะมันก็จะเกิดขึ้นอยู่ตลอด นะครับแต่อย่างไรก็ตามบรรดา ความผูกพันทั้งหลายที่มีต่อกันเนี่ย ที่มันแสดงออกตอนนี้ผมว่ามันมันก็แสดงกันไปนะฮะตามบทบาทตามหน้าที่เพราะว่าเป็นพรรคการเมืองแล้วเนี่ยพรรคการเมืองก็จะต้องรักษาฐานเสียงตัวเอง นะฮะพรรคประชาชนเองก็อยากจะได้คะแนนเสียงในส่วนท้องถิ่น นะแต่ช่วงหลังๆเนี่ยสังเกตได้ว่า ฝ่ายประชาชนเองเนี่ยเขาก็เริ่มจะไหวตัวกัน นะที่จะตอนแรกมาตามตามกระแส พรรคประชาชน นะพรรคก้าวไกลอนาคตใหม่แล้วมันมันมาตามกระแส นะมันไม่ได้มีความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับนักการเมือง นะพอมันเล่นกระแสกันก็ได้คะแนนมาแต่ประชาชนเกิดรู้ตัวขึ้นมาฝ่ายพรรคการเมืองซีกบ้านใหญ่ นะเขาก็เห็นกลยุทธ์แล้วก็ต้องไปแก้เกม นะพอไปแก้เกมก็คือไปดึงหัวคะแนนกลับมาไปหาประชาชนมากขึ้นนะคนก็กลับกลับข้างไปเพราะจะเห็นได้ว่าเวลาลงคะแนนเลือก เอ่อเลือกนายกอบจเนี่ยจะเห็นไหม พรรคประชาชนเนี่ยก็จะแพ้ แพ้ตลอดอ่ะ นะฮะเพราะว่าบ้านใหญ่เขาเขาก็ตั้งหลักกันได้แล้วเนี่ยแล้วเขาก็ไม่ตัดคะแนนกันเอง เห็นไหมพรรคใหญ่ๆก็ดูเดี๋ยวสังเกตไหมฮะเมื่อก่อนนี้ก็ลงแข่งกันเองพอแข่งกันเองแพ้แพ้ พรรคสีส้มหมดอ่ะนะเพราะคะแนนมันมันมันแบ่งกัน แต่พอพอพอถึงเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะเขาก็เลยเอาให้ใครคะแนนดีก็ให้ให้พรรคการเมืองนั้นไป แต่พอเวลาลงเลือกตั้งนะในคราวต่อไปเนี่ยนะ มันก็จะกลับมาแบ่งแบบเดิมนะต้องต้องคิดได้ดีนะมันจะกลับมาแบบเดิมเพราะพรรคการเมืองแต่ละพรรคก็จะสู้เต็มที่อ่ะ ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นเมื่อแบ่งคะแนนกันไปแล้วเนี่ยนะครับไอ้พรรคที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนมาจากกระแสเนี่ยคะแนนเนี่ยเออมันก็จะนำแล้วตอนนี้นะมันก็จะกลับมาสถานการณ์จะกลับมา กลับมาจาก ที่พรรคการเมืองเนี่ยนะครับระดมสรรพกำลังทั้งหลายเพื่อจะให้พรรคของตัวเองได้คะแนนเนี่ยคะแนนมันจะแตก นะถ้าแตกแล้วพรรคที่จะได้คะแนนมีโอกาสชนะสูงก็คือพรรคสีส้ม นะครับเพราะเพราะว่าอันนี้มันมันมันเห็นมันเห็นหมดแล้วใช่ไหมว่าอะไรเป็นอะไรมันอ่านกันได้หมดแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าไปไปนายกเลือกนายกอบจตอนนี้นะครับพรรคสีส้มแพ้ แต่การที่พ่ายแพ้ของพรรคสีส้มเนี่ยนะ นะมันพ่ายแพ้แบบมันยังมีคะแนน ใช่ไหมมันก็เหมือนคะแนนที่หนึ่งที่สองต่างกันนิดหน่อยที่หนึ่งชนะที่สองก็เก็บสะสมไว้นะเขาก็เก็บสะสมไว้นะ ไอ้ที่เขาแพ้พรรค การเลือกนายกอบจกันเนี่ยนะเขาก็เขาก็คงได้คะแนนอยู่ระดับหนึ่งนะเขาไม่ได้เสียอกเสียใจหรอกผมเชื่ออย่างนั้นแต่ผมผมคิดว่านั่นแหละคือการรักษาคะแนนเสียงของเขาเพื่อจะไปสู้ในสนามเวทีใหญ่ นะครับแล้วมันก็มีโอกาสสูงที่เขาจะกลับมาด้วยคะแนนที่เป็นเป็นผู้ผู้นำได้ นะ ถ้าหากว่าพรรคการเมืองยังไม่ ยังไม่สามารถจะปองดองกันได้นะฮะยังแตกเปิดเป็นพรรคต่างๆแตกกันหลายๆพรรคนะโอกาสที่พรรคมาจากกระแสเนี่ยนะอย่างพรรคสีส้มมันก็มันก็โตกว่าคนอื่นได้นะครับ
อือฮึ ค่ะ ทีนี้เนี่ยก็ถ้าที่ดูเนี่ยจากภาพรวมที่ พี่เสรีวิเคราะห์เนี่ยนะคะ การเมืองในปีหน้าเนี่ย ปัจจัยก็ยังจะอยู่ที่เรื่องของ เอ่อ กระบวนการทางด้านนิติสงครามไหม ที่ ที่เขาใช้คำนี้กันอะนะ นิยมใช้คำนี้กันน่ะ นิติสงครามอยู่เหมือนเดิม ก็ยังจะไม่ได้ให้ เอ่อ น้ำหนักไปที่การทำงานของ หรือว่าการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านมากเท่าไหร่นะ หรือว่าปัจจัย ปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่นมวลชน ทั้งที่มีการ เอ่อ บิ้วในเรื่องของ เอ่อ กรณี เอ่อ ความเป็นชาตินิยมเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ อันนี้ยัง ยังไม่ได้ให้น้ำหนักในเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
คือคือมันก็เป็นประเด็นนะในส่วนของในส่วนของภาคประชาชนเนี่ย คือภาคประชาชนเนี่ยนะถ้าพูดกันตรงไปตรงมาก็จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งอยู่แล้วอ่ะ นะที่รวมตัวกัน แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่รัฐบาลทำนะเพราะฉะนั้นเมื่อมีประเด็นอะไรก็ตามเกิดขึ้นมาเนี่ยนะพวกนี้ก็จะเอาประเด็นเหล่านี้มามาจุด ติดไม่ติดได้มากน้อยแค่ไหน ก็ยังยังถือว่าเป็นกลุ่มก้อน นะที่มีพลังอยู่นะครับอย่างเช่นเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่อะไรเนี่ย นะบางทีรัฐบาลเอง ก็ ก็บอกว่าเราไม่เสียกอกูด แต่ไอ้ไอ้ข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ดังกล่าวเนี่ยยัง ยังถือว่ามีอยู่แล้วก็ยังถือว่าจำเป็นที่ต้องมีนี่พอไปพูดปั๊บมันก็มันก็เข้าทางไง ใช่ไหมมันมันก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้น นะแล้วถ้ายังยืนไปเป็นอย่างนี้พวกกลุ่มที่เขาไม่เอารัฐบาลอยู่แล้วนะฮะ เอ่อเขาก็จะหยิบประเด็นนี้แหละมา มาตั้งตั้งแง่ในการที่จะต่อสู้เรียกร้องกัน นะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็จะจะถูก คนกลุ่มที่ไม่เอารัฐบาลเนี่ย นะกำหนดประเด็นแล้วก็รวมตัวกัน นะครับแล้วก็จะรวมตัวกันที่จะ ที่จะพยายามที่จะ ไม่สามารถทำให้รัฐบาลอยู่ได้อย่างสงบแล้วก็ราบรื่นได้ นะครับอันนี้อันนี้ก็จะเป็นจะเป็นอีกปัญหาหนึ่ง นะครับแล้วแต่ผมก็ยังห่วงเรื่องว่าปีหน้าเนี่ย ถ้ารัฐบาลยังไม่ปรับกลยุทธ์วิธีการทำงานให้เร็วกว่านี้ หนึ่งเร็วสองชัดเจน นะสามให้มีผลงานของรัฐบาลที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน แก้ปัญหาปากท้องที่ยั่งยืนนะครับถ้ารัฐบาลยัง มางมมางาหลายัง ทำอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับผมว่ามันน่าเสียดายเสียโอกาสทั้งที่ทั้งที่ตัวเองมีอำนาจ นะครับสามารถจะสร้างผลงานอะไรได้เยอะแยะ นะครับแต่กลับกลายเป็นว่า ประสบการณ์เนี่ยนะครับยังยังไม่สามารถที่จะเอามา สร้าง นโยบายอะไรที่แก้ปัญหาให้กับประชาชนได้อย่างจริงจัง ไอ้นี่แหละมันจะเป็นตัวตัวแปรอันนึงแหละที่มันทำให้ มันทำให้ประชาชนเองเนี่ยครับเลือกตั้งคราวต่อไปเนี่ย นะเขาต้องตัดสินใจนะบางทีถึงเวลาแล้วก็เปลี่ยนเลยนะ บางทีหลายคนเขาไม่เอาพรรคสีส้มนะแต่ปรากฏตัวเลือกมันน้อยแล้วเนี่ยมันไม่มีแล้วเนี่ยนะ อ่ามันมันไปทางพรรคสีส้มอัตโนมัตินะโอกาสมันเกิดสูงนะ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากรัฐบาลมีโอกาสที่จะสร้างผลงานอะไรได้เยอะแยะอะไรสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ นะเนี่ยท่องไปเลยเนี่ยนะฮะว่าจะทำอย่างไรนะครับให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข นะอย่างเงี้ยอะไรก็เงียบไปหมดนะทำตลาดก็ทำแต่ย่อมย่อมทำตลาดเล็กๆทำตลาดให้แค่คนในกลุ่มในพื้นที่แล้วก็เอาไปขายภาพลักษณ์ให้ประชาชนดูอันนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่การสร้าง สร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับประชาชน นะครับถ้ารัฐบาลยังคิดได้แค่นี้น่าเสียดาย นะครับเพราะว่ามีอำนาจมีงบประมาณใช้จ่าย นะมีข้าราชการเจ้าหน้าที่อยู่ในมือสามารถบริหารจัดการได้นะครับแต่ไม่ทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันนะครับไม่ทำอะไรที่มันชัดเจนเป็นกลุ่มก้อน แล้วก็ชักช้านะไม่รวดเร็ว เนี่ยนี่คือคือปัญหา นะครับแล้วก็รอแต่ให้คุณทักษิณออกมาพูดซะก่อนนะงานถึงจะเดิน หรืองานถึงจะทำ ไปไปมาๆก็สะท้อน กลับหาอีกนะการว่าเป็นนายก ที่ไม่สามารถจะทำงานได้ต้องรอคุณพ่อมาคอยบอกอย่างเงี้ย นะซึ่งตอนหลังนี่คุณทักษิณก็พยายามที่โลโปรไฟล์นะ คุณทักษิณก็พยายามจะไม่ออกเนื้อออกตัวอะไรนะครับแต่บางทีมันก็ เลี่ยงไม่พ้นเพราะว่าพอไม่ออกเนื้อออกตัว นายกก็ ยังยังช้าไปหน่อย นะอาจจะอาจจะเป็นเรื่องที่ท่านอาจจะประสบการณ์น้อยในการตัดสินใจ นะและชีวิตที่ผ่านมาก็ไม่ได้อยู่กับปัญหาทางการเมืองอย่างแท้จริง นะครับอาจจะมองเห็นนะนะในครอบครัวมีนักการเมืองมีนายกหลายคนแต่ยังไม่เคยลงมือเองยังไม่เคยปฏิบัติเองยังไม่ได้ไต่เต้ามานะยังไม่ได้เริ่มต้นมาตั้งแต่แรกมานะอยู่ๆมาก็เรียนจบมามีความรู้มาแต่ในทางปฏิบัติเอง นะ ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเลยนะครับ ตรงนี้มันก็จะทำให้บางทีเราจะไปบอกมีที่ปรึกษา นะมันก็ไม่ทันหรอกเพราะว่าไอ้การจะตัดสินใจเรื่องอะไรมันต้องอยู่ในจิตวิญญาณของเรา นะฮะเห็นปัญหาปั๊บจะพูดจะตัดสินใจจะลงมือนะมันต้องทันทีทันใดไงนะแต่บางทียังยังนึกไม่ออกนะยังนึกไม่ได้ นะโอกาสที่จะแก้ปัญหาทันทีทันใดมันก็ไม่เกิด นะครับอย่างยกตัวอย่างน้ำท่วมเขาทางภาคเหนือเขาก่อนใช่ไหมฮะด้วยด้วยประสบการณ์ท่านน้อยเนี่ย นะพอบอกว่าน้ำกำลังท่วมประชาชนกำลังไม่สามารถที่จะเอ่อออกมาได้หรือว่าไม่มีอาหารการกินอยู่ลำบากนะ ท่านก็ตอบออกมาว่าเดี๋ยวให้น้ำลดก่อนจะเข้าไปช่วยพอตอบประโยคนี้ออกมาปั๊บโอ้โหผมตกใจเลย นะอย่างเงี้ยนี่คือประสบการณ์แต่ถ้าคนมีประสบการณ์มีกึ๋นนะพอเกิดอย่างนี้ก็บอกเดี๋ยวเข้าไงต้องเข้าไปช่วยให้ได้นะอ่ามันก็ต้องมันก็ต้องเอาให้ได้ใช่ไหมเออแต่นี้เราก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไรท่านหรอกแต่เทียบให้ฟังไงว่าบางทีประสบการณ์ในเรื่องเหล่านี้ถ้าหากว่ายังแก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยฉับพลันยังไม่ได้เนี่ยนะฮะ หรือนึกยังไม่ออกเนี่ยเพราะประสบการณ์น้อยเนี่ยมันก็นี่แหละคือตัวอย่าง ตัวอย่างที่ที่มันเกิดขึ้นนะครับก็หวังว่าในช่วงระยะเวลาเนี้ยนะฮะมันก็คงจะทำให้ท่านได้มีประสบการณ์มากขึ้น นะแล้วก็ตัดสินใจได้เร็วขึ้น นะแล้วก็ลงมือได้เร็วขึ้นในทุกๆเรื่องไอ้นี่แหละการเมืองก้าวหน้าเนี่ยมันก็จะทำให้รัฐบาลเนี่ยสามารถจะอยู่ได้บนท่ามกลางหอกดาบนะแต่ก็สามารถอยู่ได้นะครับถ้ารัฐบาลใช้ฝีมือ อย่างเต็มที่ในการจะสร้างผลงานให้ประชาชนได้เห็นได้ได้ได้สัมผัสได้ได้รับจากผลงานรัฐบาลนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ฝากไปยังผู้เกี่ยวข้องนะคะ รวมทั้งท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็รัฐบาลของคุณแพทองธารด้วยนะคะ เพื่อที่จะ เดินไปข้างหน้าได้ในปีหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Siamrath สัปดาหวิจารณ์ขอบคุณคุณเสรีมากค่ะ ครั้งหน้านะคะ คงได้มีโอกาสได้มาร่วมวิเคราะห์ แล้วก็ให้แนวทางข้อคิดข้อเห็นอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ